บทที่ 1 การเกษตรเป็นธุรกิจหรือไม่ เคยสงสัยหรือไม่ว่าธุรกิจคืออะไร และทราบหรือไม่ว่าการเกษตรที่เราทำอยู่จะถือว่าเป็นธุรกิจได้ไหมนะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าธุรกิจคืออะไร ธุรกิจ หมายถึง การดำเนินกิจกรรมในการดำเนินการผลิต การซื้อขายแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับสินค้าและบริการ โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะได้ผลกำไร หรือผลตอบแทนจากกิจกรรมนั้น โดยในการดำเนินธุรกิจมีองค์ประกอบสำคัญ คือ 1. แรงงาน 2. เงินทุน 3. อุปกรณ์และวัตถุดิบ และ 4. การจัดการ ยกตัวอย่างธุรกิจที่เรารู้จัก เช่น 1. ธุรกิจก่อสร้าง เป็นธุรกิจที่เริ่มต้นเมื่อผู้รับเหมาได้ทำสัญญาข้อตกลงกับลูกค้า ซึ่งผู้รับเหมาจะต้องดำเนินการก่อสร้างตามข้อตกลงจนแล้วเสร็จ ทั้งนี้ผู้รับเหมาจะมีรายได้จากงวดของการเบิกจ่ายเงินสำหรับก่อสร้าง ซึ่งผู้รับเหมาจะใช้เงินทุนไปกับค่าเครื่องจักร ค่าวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง และค่าแรง 2. ธุรกิจแปรรูปสินค้าเกษตร เป็นธุรกิจที่เริ่มขึ้นเมื่อใดก็ได้ หลังจากติดตั้งอุปกรณ์เสร็จ หรือนำวัตถุดิบเข้าสู่กระบวนการผลิต ซึ่งผู้ประกอบการจะต้องใช้เงินทุนไปกับค่าวัตถุดิบทางการเกษตร ค่าเครื่องมือและอุปกรณ์ โดยผู้ประกอบการจะมีรายได้ตลอดเวลาที่วัตถุดิบเข้าสู่กระบวนการผลิตและสินค้าถึงมือลูกค้า ลองมาดูการทำเกษตรกันบ้าง การทำเกษตรเริ่มดำเนินกิจกรรมช่วงต้นฤดูการผลิต และจะดำเนินกิจกรรมไปจนกระทั่งเสร็จสิ้นการเก็บเกี่ยว หรือจำหน่ายผลผลิต ซึ่งในการทำเกษตร เกษตรกรจำเป็นต้องอาศัยปัจจัยสำคัญดังนี้ 1. ปัจจัยการผลิต เช่น เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย สารปรับปรุงดิน สารบำรุงต้นพืช 2. เครื่องมือและอุปกรณ์ เช่น จอบ เสียม เครื่องไถพรวนดิน ลานตากผลผลิต 3. แรงงาน ทั้งแรงงานในครัวเรือนและแรงงานรับจ้าง 4. เงินทุนที่เป็นเงินทุนส่วนตัวและเงินทุนกู้ยืม 5. ที่ดิน ที่ดินส่วนตัวและที่ดินเช่า ดังนั้นเกษตรก็คือธุรกิจรูปแบบหนึ่ง โดยเกษตรกรจะต้องอาศัยปัจจัยต่างๆในการผลิต มีระยะลงทุน จุดคุ้มทุนและกำไร ทั้งนี้การเกษตรอาจจะไม่ได้สิ้นสุดที่การนำสินค้าไปขายเพียงอย่างเดียว เพราะเรายังจะต้องดูแลทรัพย์สินของเรา และการลงทุนเพิ่ม ประกอบการขายผลผลิตในแต่ละช่วงการผลิตอีกด้วย ดังนั้นเกษตรกรก็เปรียบเสมือนเป็นนักธุรกิจที่ประกอบธุรกิจเกษตรนั่นเอง แล้วนักธุรกิจเกษตรจะต้องรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับตลาดก่อนจะทำการผลิต 1. รู้ตลาดสำหรับจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ว่ามีแหล่งรับซื้ออยู่ที่ไหนบ้าง มีใครต้องการซื้อผลผลิตของเราบ้าง ผู้ซื้อแต่ละรายกำหนดคุณภาพผลผลิตไว้อย่างไร 2. รู้ตลาดสำหรับซื้อปัจจัยการผลิตและเครื่องมืออุปกรณ์ ว่ามีแหล่งรับจำหน่ายอยู่ที่ไหนบ้าง ใครเป็นผู้จำหน่าย ปัจจัยการผลิตและเครื่องมืออุปกรณ์ทางการเกษตรแต่ละที่มีคุณภาพและราคาแตกต่างกันอย่างไร และ 3. รู้การเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าเกษตรที่เกิดจาก 1. ราคาสินค้าเกษตรเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล เช่น ฤดูไหนที่มีจำนวนผลผลิตเข้าสู่ตลาดจำนวนมาก ราคาอาจจะลดลง หากฤดูกาลไหนผลผลิตขาดแคลน ราคาอาจจะสูงขึ้น 2. ราคาสินค้าเกษตรเปลี่ยนแปลงในแต่ละปีที่เกิดจากความต้องการสินค้าเกษตร หากมีผู้ต้องการจำนวนมาก ราคาอาจจะสูงขึ้น และการสนับสนุนการเพาะปลูกพืชของภาครัฐและเอกชนในแต่ละปี ที่จะส่งผลต่อราคาสินค้าทางการเกษตรด้วยเช่นกัน การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ นักธุรกิจเกษตรจะต้องรู้ราคาปัจจัยการผลิต ราคาผลผลิตในตลาด และแหล่งรับซื้อต่างๆ ในแต่ละช่วงเวลา รวมถึงจะต้องมีการจัดการและการวางแผนที่ดี ซึ่งเราสามารถใช้เครื่องมือในการช่วยวางแผนในการผลิต รวมถึงการวางแผนทางการเงินได้ นั่นคือการใช้ปฏิทินเกษตร ซึ่งการทำปฏิทินการเกษตร จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้นักธุรกิจเกษตร สามารถวางแผนการผลิต การตัดสินใจซื้อปัจจัยการผลิต อีกทั้งยังสามารถวางแผนการเงินตลอดฤดูการผลิตได้อีกด้วย